สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ด เบ็ดปลาพี่น้อง โดยมีเหยื่อก็คือขี้กระเดิน เสียบขี้กระเดิน นี่มาเซอร์อยู่แถว เฮือหน้านี่แหละ มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกลงมา แต่บ่แห้งยิบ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 อยู่ ฝนตกพี่น้อง พายุโนอึล แต่ว่ามันบ่แห้งถือปลายๆมัน บ้านเฮา สิมา ใส่เบ็ด ตามพื้นหน้านี่แหละ ตอด คิดว่ามันถือ <coughs> คิดว่ามันถือมันตอด โอ้ เสื้อยังบ่ฮอดใส่รอดล่ะ มิดใส่ไม้พี่น้องเอ้ย ร้อนไหวขนาด คันฝนตกแห้งเต็กร้อนไหว เฮาซื้อเบ็ดนี่ เฮาก็บ่ได้มีถือถืออัน เฮาก็บ่ได้ถือเหยื่อมาเป็น หลอกกันอีกแล้ว มาเฮ็ดยุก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 แล้วก็ไป มืดคักขนาดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเป็นตานอนอยู่เถียงคักเสื้อนี้ได้มาแล้วตัวหนึงพี่น้องปลาคอกำลังได้ตัวหนึงลมก็มีพี่น้องแต่บ่แห้งลมคือน้ำแกงอ่อนขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องปลาเข็งปลาเข็งโอ้ขี้ลักขี้ลักกระปูพี่น้องพูนพูนพูนร้อนซ้ำเราก็ไปถือเนื้อมาเป็นฮือตัวใดรอดแล้วแม่นฮือสองตัวพี่น้องกับปลาคอหาปลาอยู่ปะเป็นเพราะฝนตกพี่น้องเอ้ยปลาแล้วงินอยู่เสียงมันมันบ่กินเบ็ดฝนตกแล้วมันบ่กินเบ็ดมันบ่อึดมันบ่อึดอาหารสรุปพี่น้องใส่เบ็ดได้สองตัวปลาคอกับปลาเข็งมันบ่ถือเพราะฝนตกพี่น้องหลังจากเราซื้อเบ็ดแล้วแหล้วพี่น้องบ่ได้ปลาเราสิไปยามตอนมันสิถือหรือบ่เพราะว่าฝนตกบ่แห้งอะนะเมื่อวานนี้เราบ่ได้เมื่อวานนี้ไปยามบ่ได้จักโตซ้ำน้ำบ่ได้ไหลเข้าอันบ่ได้ไหลเข้าตอนซ้ำแต่ว่ามื้อนี้นี่เราสิไปยามเบิ่งบ่ฮู้ว่ามันสิถือหรือบ่บ่ฮู้ว่าน้ำมันสิไหลเข้าหรือบ่นะ เฮ็ดโหควายพี่น้อง พอได้ปล่อยควายน้อย เฮ็ดซำนี้มันบ่ได้มันบ่ได้ย่านได้ซำนี้ ควายน้อยนี่ข้อมันยกเอาไปหากินเลย ปลาเขาลม ฝนตกวานซื่นนะพี่น้องมันล่ม โอ้น้ำก็ไหลเติบอยู่นะ ห้องอันนี้แหละพี่น้องที่เราเฮ็ดตอน ใส่ห้องอันนี้ แต่ว่าอยู่หัน เฮ็ดตอนอยู่หัน นี่ก็หน้าเฮา ปุ่นนานาสาว น้ำกับบ่ทันเป่งซ้ำ ให้มันอันนั้นก่อนนี้ก่อน เป่งมัน บ่ทันแก่ โอ้ โอ้กว่าว่านนี่นะพี่น้อง เมื่อวานนี้น้อยหนึ่งน้ำมันไหลเขา โอ้ เสียงป่าปะวะ ตอนพี่น้องเอ้ย ปีนี้ทำบ่ทันได้กินจักเธอเลย ปลาตอนนะ น้ำก็ ฝนยังบ่ทันตกแห้งจากเธอนะ ไหลก็พอแต่ซ้ำนี้แหละ ตอน ตอนกับตอนแต่ปีกายนี่พี่น้อง ตอนแต่ปีกายนี่แปลงเอาหน่อยนึง เพราะมันยังดีอยู่ยังใช้ได้อยู่ <coughs> ตัวนี้ อีพอปาน บ่มีผ้าตาดบ่ได้สานผ้าตาดใส่ มันก็เลยปาน ปานเอา โอ้ยเป็นตามีอยู่บ่ เป็นน้ำข้าวน้อยเดียวนึง ไปสิลงยามเบิ่งพี่น้อง มันสิยกเบิ่งก่อนว่ามันถึกบ่ โอ้ โอ้ ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ โอ้ มาบ่ ปลาขอ ขอกับปลาเข็ง มันบืนเข้า เพราะว่าน้ำไหลเข้าบ่หลาย โอ้ พอปิ้งพี่น้อง พอได้ปิ้งพี่น้อง ปลาคอ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ปลาคอห้าตัว กว่าใส่เบ็ดพี่น้อง บ่คิดว่ามันสิ บ่คิดว่ามันสิเข้านะ น้ำน้อยเดียว เมื่อวานนี้น้อยกว่านี้ บ่ได้จักโตเลย สำหรับคลิปนี้ มาฮอดนี้ ขอปิดคลิปลงไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย